เรื่องบ่อน้ำ ปอนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ไปเที่ยวงานวัด มีเด็กๆแถวนั้นชวนกันเล่นซ่อนแอบ ปอนเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งไปทางหลังวัดแล้วลงไปในบ่อน้ำที่ถมดินแล้ว ปอนจึงตามลงไปด้วย และปิดฝาบ่อไว้เพื่อนจะได้หาไม่เจอ ปอนถามเด็กหญิงคนนั้นว่าชื่ออะไร เธอบอกว่าชื่อทับทิม ทั้งสองคุยกันถูกคอ จนปอนหลับไป ตื่นมาอีกทีก็มืดแล้ว ปอนเปิดฝาบ่อ เห็นตัวเองอยู่ในบ่อคนเดียว จึงรีบวิ่งกลับเข้าไปในวัด แม่เห็นปอนก็ดีใจวิ่งเข้ามากอด เพราะปอนหายไปถึงสองวันสองคืน หลวงพ่อบอกให้ทุกคนเดินไปที่ป่าช้าหลังวัด ตรงโกศเก็บกระดูกของเด็กผู้หญิงที่ชื่อทับทิม ปอนเห็นเข้าก็ร้องไห้ หลวงพ่อบอกว่าทับทิมตกบ่อน้ำนั้นตายหลายปีแล้ว ทางวัดจึงถมบ่อแล้วปิดฝาเอาไว้ ยังมีอีกหลายเรื่อง กดปุ่มติดตาม Subscribe กันไว้ และอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ